สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนานะพี่พี่จ๋าของวันที่ 29 นะคะ ตุลาคม 2568 ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของรอบที่แล้วนะคะ ของวันที่ 26 สำหรับชุดใบเขียวนี้เนาะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 4 2 2 4 1 2 แอดให้เด่นที่ 871 เน้นไปที่ 88 ไม่มาเลยพี่น้องจ๋าแต่ว่าเด่นที่ 1 เรามาเนาะเด่นที่ 1 มานะคะ ดูจะออก 2 1 4 ก็ไม่ได้ก็ยังจะมาในตัวนี้ แต่ว่าวิ่งรูดที่ 1 ยังมานะคะ พี่ๆจ๋าก็ตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ มาดูแนวทางของวันที่ 29 กันเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะ แอดให้เป็นเพียงแนวทาง สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันเนาะเข้าก็ดีใจหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ มาตามต่อค่ะกับสูตรการคำนวณแอดให้เด่นไปที่ 3 นะ เด่นไปที่ 3 6 5 ชุดวิน ใครจะจับชุดวินใน 3 ตัวนี้ได้เลยนะคะแอดเน้นวิ่งรูดไปที่ 3 นะ แอดเน้นวิ่งรูดไปที่ 3 เอ้าแอดขีดอีหยังนี่พี่น้อง อ่ะเขียนใส่ตรงนี้แล้วกันนะ 3 นี้ให้ไปที่ 35 38 62 63 56 58 นะคะ มา เรามาดูกันตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับเด่นทั้ง 3 ตัวเลย เด่นที่ 3 นั้นนะคะ เด่นที่ 3 นั้นแอดเน้นไปที่ 38 นะ63 หรือ 93 นะคะ ส่วนเด่นที่ 5 แอดเน้นไปที่ 58 นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ